ต้องบอกว่าสงกรานต์ปีนี้ครับคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลกันมาเล่นน้ำสงกรานต์ตามจังหวัดต่างๆนะครับ เป็นการกระตุ้นการจับจ่ายซื้อสินค้าการค้าการขายของแต่ละจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การจัดงานมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน ที่ถนนราชดำเนินกลางและพื้นที่ท้องสนามหลวง ล่าสุดครับทางทททเนี่ยเขาได้มีการสรุปตัวเลขนักท่องเที่ยวออกมาปรากฏว่าปังสุดๆ เพราะมีนักท่องเที่ยวครับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาร่วมงานถึงกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น คน ยอดขายร้านค้าต่างๆ เฉพาะภายในงานกว่า เก้าล้านสามแสนบาท และสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะครับ เพราะนักท่องเที่ยวมาก็ต้องมีการพักโรงแรม มีค่าขนส่ง มีค่าซื้อของฝากต่างๆนะครับ กว่า สองพันแปดร้อย ล้านบาท นี่แค่จุดเดียวบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ ที่สำคัญสงกรานต์ปีนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าหลายจังหวัดเนี่ยเขายังมีการจัดงานต่อเนื่อง ยังไหลไปได้อีกหลายที่นะครับ เพราะฉะนั้นสงกรานต์ปีนี้ครับ ใครยังไม่เปียกน้ำในวันสงกรานต์ก็ไปตามเก็บงานสงกรานต์ตามจังหวัดต่างๆ ที่ยังมีการจัดงานในสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับ และต้องบอกว่าการจัดงานมหาสงกรานต์ปีนี้ ปังสุดๆจริงๆครับ